เร็วๆแม่แสงกูหิวข้าวไหม
เออใจเย็นๆได้ไหม
โอ้เฮ็ดหยังซักซ่าเนี่ยมึงนี่บ่ทันการกินดอก ใส่บักฮุงหำฮุงอยู่ใส่บักฮุง
ตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นเอ้ามึงคือบ่เอาพริกอันนั้น
เอาเผ็ดบ่ พริกอะหยัง
พริกส้ม
โหพริกส้มมันจะไปคักเนาะ
พริกอันนี้มันบ่ค่อยเผ็ดเขาว่าน่ะ
โอ้ยลองเบิ่งทำไม
บักพริกมันฮอตตัวเนี่ย
อืมมันฮอตมันก็เผ็ดอยู่
พอแล้วเอามึงก็บ่ใส่ปลาแดก
ใส่อยู่ก็อย่าเฝ้าขัดไหมล่ะ
มึงใส่หยังกะปิบ่แม่นก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยใส่กะปิมันก็แซ่บ
โอ้บ่เปียตำแปลกๆแล้วมึงนี่อิหยังหั่นอิหยังอ่ะ อิหยัง
กับแป้งนัว
พอแล้วพอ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 
ยังบ่ได้ลงอยู่
พอแล้วพอแล้วว้า อีห่ามึงพอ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 
เออกินไปโลดน่ะมันแซ่บ
โอ้ย
นี่
มึงก็ใส่หลายโพด
นี่ ใส่หลายมันจังแซ่บ
ใส่พริกผงน้ำเนี่ย อิหยังอะ
ฮะน้ำตาล
น้ำตาลติ่น
อืม
หมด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  อีห่าหมด
เอาคิดว่าใส่หมด
หมดบ่แม่นเบิด
ว่า
เอายั่ว เอาสากตำตากูนี่
อีกเด้อตาไผตามันเด้อ
จับสากจังซั่นเขาเอิ้นว่าคนมีผัวแล้ว
จับจังไดซี่วะ
<laughs> จับซั่นล่ะได้ผัวสองคน
นี่
เขาจำสิตัว
โอ้ยบ่มีจักเทื่อแล้วต่ำจักซี่เขาก็จับจักซี่ตัว
<laughs> เออเอาตำเร็วๆหิวข้าวเลยนี่
หอมบ่
โอ้กระเทียมจนออกยอดเนาะ
แม่
เอาไว้โดนหลายปลาแดกหยังหั่น
ฮะ
น้ำแหล่แท้ปลาแดก
ปลาแดกลาว
มันก็ใส่ๆนี่เนี่ย เอาไหมเอาไหม เออนั่นล่ะละ
อู้
ตอนมีบ่นั่น
มีมี
พอแล้วพอแล้ว
เอาใส่ตอนหลายๆรสเขาที่ขี้กิน
หื
ที่กินแซ่บ
กินขี้ขี้ซิก
โอ้ แม่น
พอแล้วพอแล้วมันสิเข้ม
อุ้ยมันบ่เข้มลงนะ
พริกผงใส่แล้วบ่
โอ้ยไผสิใส่ หยุดหยุดอย่าฟ้าไหม
โอ้เนาะ
เจ้านะมาขัดเท่านะ
สิมาขัดหยัง
มาตำกินเองซะไป
ห่วยกูบอกบ่ได้บ่ กูหิวข้าว
โอ้หิวข้าวจนตาลาย
เฮ็ดตอนน้อยๆแหน่บักเลนหั่นน่ะมันสิคาคออีห่ามึงเอ้ย
โอ้ตำไปมันกระแดกอยู่
<laughs> ตำมึงก็แดกอยู่บ่
อืม
มึงก็แดกกันแล้วตำแล้วก็ได้ ห่ามึง พอแล้วพอแล้วมันสิส้ม
ส้มแซ่บ
มึงสิใส่หยังหลายแท้ ใส่บักเลนแล้วก็บ่ต้องใส่บักนาว
ตำกินเองซะไป
มันสิส้ม
เอามันสิส้ม
เปลือกมันถิ่มลงหั่น ถิ่มลง
บ่บ่บ่แม่นตำบักหุ่ง
เนี่ย
คันแม่นตำบักหุ่งเขาจะเอาลง มา
โอ้โห
โอ้
แต่แซ่บเนาะ โอ้โห
อืมว้าย
เฮ้ยบ่ใส่ติ
บ่ใส่ตัวเนาะ
บ่ใส่น้ำน้ำที่ดอก
อืม
อู้ เฮ็ดอูรั่วแท้ว่ะ
แซ่บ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  ซิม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 
เดี๋ยวให้มันเข้ากันได้ไหมล่ะ เอาน้ำเข้าเนื้อตัวโอ้ยเป็นแต่แซ่บแต่แสง
ซิมเบิ่ง
อู
โอ้อย่าคำใหญ่แม่จงไว้ผู้อื่นนำ
้ ก็จังว่า
อืม โอ้ย
หมาบ่แดก
ตำกินเองรสชนะ
เอา
เนี่ยหมาไผชีแดกก็มีแต่คนตัวแดก
ปอบ ใส่จานนะลูก เท่
ได้แล้วบอก
ได้แล้ว แซ่บอยู่ดอกเอ้า ให้ก็หมาตำอยู่
เอา
เอา
เคยกินแน่นอนมาตำ
โอ้ยเท่บ่มีวาดมีทรงหยัง
เขากระเทศจั่วอู้ตอนปลาแดกอยู่พี่
อืม
สีกตอนปลาแดกทุกคน
ตอนปลาแดกอ่ะ
แซ่บ
อืม มาพี่น้องมา